NokAng Fighter
แบมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ผม NokAng Fighter กับการรีวิว BFO RP01 บล็อก Overdrive Booster บล็อกแรกปะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าบล็อกนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกที่จะรวม deck สายเก่าๆ แล้วก็สายที่ทุกคนต้องการเนี่ย รวมไว้ด้วยกันนะครับ ถึง 3 deck ในบล็อกนี้อะนะ ซึ่ง deck นี้จะมีดากอนสวาย Time Dragon ป่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอาจจะเป็นตัวของโฮรัสโซคีนะครับ หรือว่ามังกรปีศาจนั่นเอง ซึ่งในนี้เขาจะให้อะไรเราบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครซื้อบล็อกนี้หารกับเพื่อน 4 กล่องผมบอกเลยว่าแทบจะได้ full deck ของทั้ง 3 deck เลยนะฮะแบบแทบจะเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับแกะแบบทั่วไปฮะในกล่องจะมีการ์ดอยู่ 59 ใบเนาะแล้วก็แถมการ์ดเรืองแสงหลังกล่องด้วยอ่ะซึ่งก็แกะตามความสามารถของแต่ละท่านนะ ซึ่งผมใช้นิ้วแงะเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ เออโอเคจะบอกมันไม่ค่อยแน่นโอเคมันแน่นหนาก็ได้ <laughs> ไปเอาว่า โอเคครับเหมือนเดิมปกติทั่วไปเลย นี่ใครอยากเก็บแบบพวกอันนี้ไว้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ไม่เอาไว้ใช้ส่งของได้โอเค แล้วก็แกะด้านหลังครับปกติ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นหลังกล่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งหลังกล่องเนี่ยก็จะมีของใช้แบบว่าที่ดีๆเนี่ยหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกดากอนไดอีฟนะครับซึ่งถ้าใครได้ใบนั้นไปนี่ก็บอกโอ้ใบนั้นนี่สุดยอดสำหรับ deck ดากอนสวายมากเลยฮะซึ่งมา อันนี้ฟึบ หน้ากล่องเขาจะแถมฟอยล์มาให้เรา2ใบนะครับผมจะเป็นตัวของเบเรียลแล้วก็ตัวของเฮฟวี่คิไข่ดีบัดดี้เดี๋ยวถึงผมบอกก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า มันเป็นตัวที่ ยังไงล่ะเราเอ้ยมันเป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งเห็นนะครับมันบอกว่าจ่าย2 gauge ครับ แล้วก็เป็น cost นะนำการ์ดจาก drop zone เรา1ใบเข้า soul การ์ดใบนี้ มีความสามารถครับชื่อเฉพาะ turn ละครั้ง counter act ครับ Exista และระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมสามารถเปิดดูการ์ด5ใบบนสุดของกองได้ครับเพื่อ call monster จากที่ดูเนี่ยไม่เกิน1ใบลงมาในสนามได้โดยจ่าย call cost ส่วนที่เหลือจะกลับไปเรียงไว้ใต้กอง และการที่ call ด้วยความสามารถนี้จะกลายเป็นไซส์0จนกว่าจะออกจากสนามด้วยนั่นเองครับซึ่งหลักๆเท่าที่คิดได้น่าจะเอาไปเล่นกับตัวไซส์12ป่ะของสวายเนี่ยเอ้ยของ Time Dragon ที่จะมีความสามารถแบบที่โคตรจะโกงแล้วก็ตีได้หลายรอบเลย ซึ่งใครชื่นชอบสายนั้นก็อาจไปเล่นอันนี้กับสวายได้นะครับผมซึ่งมาเอวิคิไฮก็จะมี double attack แล้วก็ soulguard นั่นเองครับส่วนเบเรียลก็รู้ๆกันอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะแยกอธิบายทีละใบให้ละกันนะถ้าต้องการนะฮะซึ่งเราจะมาดูหลังกล่องกันก่อนว่าจะมีอะไร ซึ่งผมไม่รู้ว่าหลังกล่องเขาสุ่มกี่ใบนะไหนดูก่อนใบแรก ว้าก ใบแรกครับเป็นตัวของวงแหวนผูกพันธะแห่งการเรียกปีศาจครับซึ่งก็ถือว่าโอเคครับเป็นใบที่ได้ใช้ของสายนี้แน่นอนฮะ อุ้ยม่วงๆโอ้โห กะให้เล่นแต่เดี๋ยวเราตัวขี้เลยนะเนี่ยเฮ้ยอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วใช่ไหม เออโอเค ใช้ได้ครับเป็นอ๋อนี่ไม่ใช่โอเคเป็นเพลงวอลแห่งจันทราสีชาติรีเอสนะครับผมเป็นการ์ดใบใหม่ของสายโฮรัสวกคีนะซึ่งถือว่าเก่ง เก่งมากช่วยกันตายได้มีเทคช่วยเพิ่มเกรดหาของมีอะไรที่แบบดีมากเลยใบนี้แต่ว่าอาจจะเสีย cost คือ soul charge 3ซึ่งก็จะแค่เสียเขาเรียกว่าอะไรแค่เสียกองการ์ดไป3ใบครับแต่ว่ามันก็ถือว่าสำคัญเนาะกับ deck นี้แต่ไม่เป็นไรครับแต่ที่ผมจะบอกก็คือใบนี้อ่ะเดี๋ยวอธิบายความสามารถเลยแล้วกันนะใบนี้นะครับปุ่มเดี๋ยวขึ้นรูปแม่งแล้วป้าบฝั่งซ้ายผมวางไว้แล้วกันเดี๋ยวมันเห็นไม่ชัด มี cast ก็สามารถเซตครับการ์ดนี้ในสนามได้แค่1ใบครับแล้วก็มี cast cost soul charge 3 ability ครับ turn ละครั้งเมื่อ monster มังกรปีศาจครับเข้าสนามเราจะนำมังกรปีศาจครับบนมือเรา1ใบเข้า soul การ์ดใบนี้จากนั้นครับเปิด top deck เราไม่เกิน3ใบครับแล้วนำมังกรปีศาจไม่เกิน1ใบขึ้นมือหรือเหลือเข้า gauge นั่นเองซึ่งเป็นเวทเซตที่แบบขอแค่แปะมันอ่ะแล้วเราลง monster เอ้ยแบบเมื่อมังกรปีศาจนี่จะเป็น item เป็นเซตอะไรว่าอะไรก็ได้ที่เป็นมังกรปีศาจเข้าสนามมันก็จะได้เปิด3เลยนั่นเองแต่ว่าต้องแลกกับการเอามือเนี่ย1ใบเข้า soul เนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเขาคือ ability turn ละครั้งเหมือนกันหาก life เราเนี่ยจะกลายเป็น0ครับ call monster มังกรปีศาจจาก soul การ์ดนี่1ใบครับผมและ life เราจะกลายเป็น1ซึ่ง turn ละครั้งแถมได้ call ด้วยเลือดจากกลายเป็น0กลายเป็น1เนี่ยโอ้โหสุดยอดเป็นใบนี่สุดยอดผมว่าไม่มีอะไรนอกจากคำว่าสุดยอดเลยว่ามันเก่งครับเป็นใบ sup ของมังกรปีศาจที่ค่อนข้างจะดีเลยแนะนำว่าใส่ไป3ถึงน่าจะ3ใบก็พอแล้วเพราะถ้า4เดี๋ยวอาจจะเยอะไปแต่ว่าใครอยากใส่สีก็ไม่ว่ากันนะไม่ห้ามกันแต่ว่าผมอยากได้แฟกดราก้อนสวายอีฟผมได้มาเป็นอุ้ยเดี๋ยว อันนี้สังเกตอันนี้พูดจากใจเลยนะครับผมรู้สึกว่าฟลอยของกล่องเนี้ยรู้สึกว่าจะดูมีความหนาขึ้นนะฮะรู้สึกว่าการ์ดหนาขึ้นกว่าการ์ดฟอยล์ปกติทั่วไปแถม ลายก็ดูจะไม่เหมือนเดิมด้วยนะใช่ไหมอันนี้ต้องท่านผู้ชมต้องลองไปหาซื้อเอาเองนะแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดูหนาขึ้นจริงๆนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในบล็อกนี้เขาให้เราลองกันบ้างไปเลยครับอ่ะต่อไปจะเป็นการ์ดทั้งหมดในกล่องแบบที่ผมแยกสายมาแล้วซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะลองเปลี่ยนแนวหน่อยผมอาจจะไม่เน้นแบบว่าทำให้คลิปมันนานอย่างเช่นอธิบายการ์ดทีละใบแล้วถ้าเป็นแบบแค่ BT นะแต่ว่านี่ผมจะเน้นให้บอกว่าในกล่องเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างเพื่อความกระชับนะแล้วผมจะขึ้นรูปให้ไม่มุมซ้ายก็มุมขวาสักมุมหนึ่งนะฮะซึ่งแบบแรกของ Time Dragon ของเราเนี่ยก็คือ Time Marshal ครับบาจิกราฟมาเป็นไซส์12ซึ่งความสามารถของตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ต้องถามว่าเจอเลขเจอ Time เนี่ยผมเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้จะเจอมัน จะดีกว่านะฮะแต่ว่าใบนี้เนี่ยมันสามารถเอามา combo กับสายของตัวเอวิกิไฮได้นะครับซึ่งก็อาจจะเอาลองไปปรับปรุงหรือว่าปรับใช้ตามที่ถนัดดูครับแต่ผมบอกแล้วถ้าไอตัวเอวิกิไฮมันสามารถโดดตัวนี้มาได้นะผมบอกแล้วว่ามันสุดแรงมากเลยครับมันเป็นตัวที่โหดร้ายอันตรายมากครับเราก็ต้องจ่ายคอร์สอะไรเหมือนเดิมเนาะใบต่อไปครับเป็นตัวของ Time Ruler Dragon ซึ่งร่างเนี้ยมันเป็นร่างที่อยู่ใน BT ครับที่เป็นซองสุ่มเท่านั้นและไม่สามารถหาได้จาก อะไรอ่ะ ไม่สามารถหาได้จากแบบว่าบล็อก BT ทั่วไปนะครับ เป็นร่างที่เมื่อเริ่ม Attack Phase ของคู่แข่งเนี่ย มันจะยกเลิกความสามารถของการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งครับไม่เกินหนึ่งใบและเตะการ์ดนั้นกลับไปเรียงไว้ใต้กองนั่นเองครับ ซึ่งบอกว่าใบนี้เนี่ยมันดีกว่าใบ TD อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะใช้คนละอย่างกันก็คือร่างของ TD Starter ของมันเนี่ย จะเน้นเป็นโจมตีแล้วจะเน้นขาบุกมากกว่า แต่ว่าพอเป็นร่างนี้จะเน้นขากันซึ่งอ่ะสำหรับใบต่อไปก็จะเป็นตัวของ Time General ครับไซเวลนะครับ ซึ่งตัวนี้อ่ะอันเนี้ยไอตัวเนี้ยจะได้เห็นกันบ่อยหน่อยใน Time Dragon ครับ ซึ่งความสามารถที่เด่นๆของมันเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือ Counter Act ครับในระหว่างการต่อสู้ที่ดราก้อนครับบนสนามเราถูกโจมตี เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อจบการต่อสู้นั้นนะครับไม่ใช่ยกเลิกการโจมตีได้แต่แบบตัดเวลาแบบปั้ง ดับค่าเวลาเฮ้ยอะไรวะตีเสร็จแล้วเหรอวะขั้นนั้นเลยนะครับซึ่งสามารถกดกี่ครั้งต่อ turn ก็ได้ขอแค่เรามี gauge พอในการจ่ายนะครับ ซึ่งตัวนี้ตึงครับค่อนข้างจะเป็นตัวที่ใหญ่เลยทีเดียวเชียวครับไปใบต่อไปฮะ ใบต่อไปครับเป็นตัวของ Time General ครับเทล่าลูน่านะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ได้ใช้เหมือนกันครับมีเทคที่น่าสนใจอย่างเมื่อการได้โจมตีหรือว่าถูกทำลายครับหากในสนามหาก flag ของเราเนี่ยถูก reversal ไปแล้วในเกมนี้ เราจะทำงานทำลายการ์ดบนสนามไม่เกินหนึ่งใบครับผม แต่ว่าหาก flag ของเราเนี่ยเป็นเทพแห่งกาลเวลาที่แท้จริงครับ The End Ruler Dragon จะทำการนำการ์ดบนสนามไม่เกินหนึ่งใบของคู่แข่งกลับใต้กองแทนนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละเก่งครับใส่แต่อาจจะไม่ใส่เยอะอาจจะใส่1ถึง2ใบก็พอแล้วแต่ผมต้องไป เรื่องนี้นะต้องไปถามคนเล่น Time Dragon หน่อยทีนึงเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ค่อยต้องไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ค่อยไม่ได้เลย ไม่เคยมีประสบการณ์เล่น Time Dragon มาก่อนนะครับก็เลยไม่ใบไหนมันจะเป็นจริง ๆ หรือว่าไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเรามาถึงใบต่อไปกันแล้วครับ ซึ่งก็คือ Time Scout Omega ใบเนี้ยใครๆก็ใช้แน่นอนครับบล็อกนี้ใครซื้อมาก็ได้เล่นนะฮะ Time Dragon แต่นะฮะผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครอยากเล่น Time Dragon แล้วมาซื้อบล็อกนี้4กล่องเนี่ยคุณยังเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าบล็อกนี้เนี่ยเขาไม่ได้แถม flag มาให้ ซึ่งคุณก็ต้องไปหาซื้อ starter deck ของ Time Dragon ที่มันแถม flag มาด้วยก่อนนะครับ คุณถึงจะสามารถเล่นตัวของ Time Dragon ได้นะฮะโอเคนี่บอกย้ำเตือนไว้ก่อนนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ เออจริงๆถ้าที่ผมสังเกตมาเนี่ยทุก deck มันไม่ได้แถม flag มาเนาะซึ่งถ้าคุณซื้อมันอย่างละสี่คุณก็ต้องไปตามหา flag แล้วก็ของเสริมนิดหน่อยของมันมาเล่นนะฮะซึ่งก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะกันโอเคนะ ใบต่อไปครับเป็นส่วนของ Time Scout แรงเกฮะใบนี้ใครก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับ มันหากเราจะทำการ call Time Dragon เนี่ยจำนวน gauge ที่ระบุไว้ใน call cost ของมันเนี่ยจะลดลง1 gauge ครับตามจำนวน flag ที่ reversal ไปแล้วครับในเกมนี้เนาะ แล้วก็ความสามารถเด่นๆที่เห็นได้ในตัวนี้อย่างแรกเลยก็คือ ความสามารถที่ชื่อว่าการสีขาว เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul ของ Time Dragon ที่มีไซส์เดินเป็น 3 ครับ เราจะได้จั่ว2ใบเนาะแล้วก็ความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับ ซึ่งบล็อกนี้ก็รีของในบล็อกสุ่มเนี่ยมาเยอะ มากๆเลยก็คือทำให้เราแบบจริงๆ ก็ไม่ต้องไปหาของในบล็อกสุ่มเลยใช้แค่พวกนี้แหละฮะหลักๆ ใบต่อไปครับเป็นตัวของ Time Scout Vegas นะครับผมนำ Time Dragon เข้าจาก drop zone เราหนึ่งใบเข้า soul การ์ดใบนี้ แล้วก็ act ครับเลือกการ์ดจากช่อง drop zone คู่แข่งเนี่ยไม่เกิน 3 ใบ เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เขาได้จ่ายก็เอาการ์ดนั้นเนี่ยกลับไปเรียงไว้ใต้กองคู่แข่งได้ครับ แล้วก็หาก flag เรา reversal ไปแล้ว 2 ครั้งหรือมากกว่าเราจะได้จั่วหนึ่งใบด้วย ซึ่งใบนี้ หลักๆมันถ้ามันเป็น text counter อะผมว่า counter ใน turn คู่แข่งนะไม่ใช่แบบ counter turn ใครก็ได้นะแบบ counter ใน turn คู่แข่งอยู่ในสนามเนี่ยเราสามารถจ่าย1 gauge เตะการ์ดไม่เกิน3ใบกลับไปเลยไว้ใต้กองได้ เพราะว่าใบนี้จะเป็นการที่แก้กาก้า EX ได้เกือบจะ100%เลย ถ้าจะเปลี่ยนเทคตัวนี้มันกลายเป็นเคาน์เตอร์เมื่อไหร่ผมบอกแล้วว่าถ้า แบบใส่ Time Dragon เกือบทุกคนต้องใส่แล้วเอาไปแก้ EX แน่นอนเท่าที่ผมรู้อะนะ ต่อไป พาสเกลครับลูก เอาลูกเขินเลยทีเดียวเชียว call cost จ่าย1 gauge ครับเมื่อการในเข้าสนามนำ Over God Zero ครับจากกองครับหรือว่า drop zone เราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็สับง่ายดีฮะเพราะว่าเทคตัวนี้มันค่อนข้างจะเสิร์ฟล็อกชื่อเฉพาะแล้ว Over God Zero ปกติก็ใส่แค่1-2ใบเท่านั้นเองนะฮะถ้าแฟนเราคือ Over God Zero ครับการดีครับได้ power แล้วก็ defense เพิ่มขึ้น10,000แล้วก็บวก2คีครับแล้วก็ติด double ด้วยนั่นเองใบต่อไป เอสนะครับผมใบนี้อ่ะโอ้ใช้กันเยอะมากเลยครับสำหรับ Time Dragon เนาะเคาน์เตอร์ครับเลือกการ์ดสนามเราไม่เกินจำนวน flag ที่ reversal ไปแล้วในเกมนี้จะจบ turn ครับการที่เลือกเหล่านั้นไม่ถูกทำลายไม่โดน rest ไม่โดนใบแล้วก็ soul ไม่โดนถอดครับจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งหากเราเลือกครับ2ใบหรือมากกว่าเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ด1ใบด้วยนั่นเองแล้วก็การนี้ไม่ติด turn ละครั้งอ่ะเนาะ ไปต่อไปครับนี่โครโนสรีเวอร์สโตนะครับถ้าได้การได้ถ้าคู่แข่งได้ไปหมดจ่าย2 gauge ครับตัดเวทเลยแล้วก็เคาน์เตอร์ครับเอ้ยเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ครับตัดเวทคู่แข่งนอกจากนั้นหาก flag ของเราเนี่ย reversal ไปแล้ว4ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ครับเมื่อจบ turn คู่แข่งจะไม่สามารถทำการร่ายการ์ดที่มีชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้นได้นั่นเองก็คือร่ายและห้ามร่ายซ้ำนั่นเองเนาะต่อไปฮะ คาสตรา ใบนี้เหรอผมอาจจะเห็นคนใส่1 หรือ 2ใบแต่ว่า เขาอาจจะใส่กันน้อยกว่านี้เพราะว่าเขามีตัวที่ monster size 3อะไรมากันหรือว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่าแต่ว่าผมว่าเป็นใบการที่ดีเหมือนกันนะฮะมันสามารถเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ครับเพื่อยกเลิกการโจมตีของคู่แข่งได้ครับแต่หากฝ่ายเราเนี่ย reversal ไปแล้วในเกมนี้เขาจะได้ชาร์จ2 gauge นะฮะแต่ว่าถ้า reversal ไป2ใบจะได้ heal 2แต่ถ้า3ใบเราจะได้จั่วครับและการนี้ห้ามโดนตัดนั่นเองครับแบบตัดเวทอะไรไม่ได้ใส่มานี้เนาะ ต่อไปครับโครนอสชินโมเบียสนะครับผมร่ายการนี้ได้ครับหากฝ่ายเรา reversal ไปแล้ว4ครั้งหรือมากกว่าในเกมนี้เคาน์เตอร์ฮะนำการ์ดบนมือ gauge drop ในกับกองสลับแล้วก็จั่ว6ชาร์จ2 gauge แล้วเลือดเรากลายเป็น10นั่นเองไล่ได้เกมละครั้งง่ายๆเลยนี่ไอ้นี่ก็หายากเหมือนกันครับโครนอสชินบล็อกเอ็นฮะใบนี้เป็นใบที่สามารถจะตัด phase คู่แข่งได้ครับเมื่อคู่แข่งตีไป3ครั้งหรือมากกว่าหรือว่า flag เราเป็นหรือว่าถ้า flag เราเป็นตัวดีเอลูเลอร์เนี่ยเราจะสามารถจ่าย2 gauge เพื่อจบ turn นี้ได้เลยครับแต่ว่าย้ำว่าล่าได้ในระหว่าง attack phase ด้วยนะไม่ใช่ว่าเปิด turn มาล่าเลยยังไม่ได้นะ ต่อไปโครนอสอัลเมเต้ครับโอ้โหใบนี้ก็จำเป็นครับล่าได้ถ้าเรามี Time Dragon บนสนามครับเปิด top deck 3ใบ1ใบมือ1ใบ gauge ครับส่วนที่เหลือก็ เดี๋ยวขอโทษนะ1ใบมือครับส่วนที่เหลือเข้า gauge เนาะหลังจากนั้นหากแฟร์เรา reversal ไปแล้ว2ครั้งหรือมากกว่าเราจะได้ heal 2เลือดด้วยนั่นเองนะครับส่วนใบนี้ก็ไล่ได้ turn ละครั้งปกตินี่เนี่ยที่ผมชอบบล็อกนี้เนี่ยเพราะมันให้ใบสำคัญแบบใบจั่วใบฟาร์มเนี่ยอย่าง2ใบนี้มาครับก็คือโครนอสอัลเมเต้กับโครนอสลิฟูเมนนะครับผมซึ่งลิฟูเมนบอกว่าล่าได้ถ้ามี Time Dragon เหมือนกันจ่าย gauge จั่ว2ครับแต่ว่าถ้า reversal ไปแล้ว3ครั้งหรือมากกว่าก็จะจั่วเพิ่ม1เป็นจั่ว3เนาะ turn ละครั้ง โครนอสคอสเมนนะครับผมนำ Time Dragon ครับไม่เกิน1ใบจะ drop zone เราขึ้นมือแต่นั้นถ้าเรา reversal ไปแล้ว2ครั้งหรือมากกว่าครับชาร์จ2 gauge แต่หาก reversal ไปแล้ว3หรือมากกว่าก็จะกลายเป็น heal 3ด้วยนั่นเองครับก็คือได้3อย่างนี้เลยต่อไป โคโนชินเอ็กซีดนะครับเอ็กซีเนี่ยนึกถึงยูกิโอเลยเออ cast cost ครับถอด soul หนึ่งใบจาก monster บนสนามเราครับและจ่ายหนึ่ง gauge counter เลือกหนึ่งอย่างจากด้านล่างครับผมอย่างแรกคือเลือกการ์ดบนสนามครับไม่เกินหนึ่งใบแต่ไม่เกินจำนวน flag ที่ reversal ครับ stand นะฮะอย่างที่สองครับเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินที่ reversal อยู่ทำลายครับแล้วก็ใน turn นี้ครับพลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายลดลงตามจำนวนการ์ดที่ flag ที่ reversal ไปแล้วในเกมนี้นั่นเองฮะซึ่งง่ายๆเลยและสุดท้ายไหม สุดท้ายครับอย่างตัวของโครโนชินฟินาเล่นะครับเป็นไม้ตายร่ายการที่ได้ครับถ้าคู่แข่งนี้มันมีพลังชีวิต 12 หน่วย หรือต่ำกว่าแล้ว flag ของเราเนี่ย reversal ไปแล้ว 4 ครั้งครับหรือมากกว่าในเกมนี้ในใบนี้ขี้โกงมากครับแต่ว่าต้องใช้เวลาในการเตรียมการมา 2-3 turn โดยประมาณนะครับ cast cost ครับจ่าย 2 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 1 หน่วย แต่ 12 ครั้งนะครับ ซึ่งถามว่าแรงไหมก็แรงครับสำหรับ deck ที่ไม่มีกันยิงเลือดนะ แต่ว่าบาง deck มันจะมีแบบกันยิงหนึ่งหน่วยบ้างกันยิง 2 หน่วยบ้างอันเนี้ยไอตัวนี้ก็จะกลายเป็นการที่ ยิงเฉยๆนะครับทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาเท่ยิงหนึ่งหน่วย12 ครั้งนะครับแบบหยุดเวลาอยู่ปาใส่ดีเอาเท่ล้วนๆนะฮะแต่ก็หมดไปแล้วสำหรับ Time Dragon นั่นเองนะครับต่อไปจะเข้าสู่ตัวของ Dragon Swine กันบ้างแล้วครับ ซึ่งหลักของตัว deck นี้เนี่ยมันจะ รู้สึกเหมือนว่าจะให้มาในสายของตัว deck นี้ไอ deck นี้ผมโชว์อยู่เนี่ยน่าจะเน้นเอามา combo กันแต่ว่ามันไม่ถ้าถามว่า deck นี้มันเอาประกอบไปเป็น deck ได้100%ไหมผมบอกเลยว่าคุณจะได้การ์ดจำเป็นจากมันเนี่ยเยอะมากๆครับส่วนที่เหลือคุณก็จะหาแค่ตัวของ RC ดาฮากาอะไรพวกนี้คุณก็จะครบ deck ของมันแล้วนะครับแล้วก็แฝงดราก้อนไดด้วยเพราะว่า รู้สึกว่าบล็อกนี้ไม่ให้แฝงดราก้อนไดไม่ให้แฝงดราก้อนสวายมาเนาะก็ต้องไปตามหากันเราเองแต่ถามว่าคุ้มไหมที่จะซื้อ ผมมองว่าในมุมมองที่พวกคุณต้องการทั้ง3 deck เนี้ย คุณควรหามาซื้อควรหามาเล่น ในกรณีที่คุณไม่มีสัก deck เลยและคุณอยากเล่นมัน3อันมากๆบล็อกนี้เป็นตัวเลือกที่ดีครับแต่ว่าคุณก็ต้องไปหาของเสริมอย่างอื่น ยัดเข้ามาให้มันเต็มที่กว่านี้ด้วยนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะย้ำไว้ก่อนถือว่า warning ไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วคิดว่า สี่กล่องเนี่ยมันจะเป็น deck ได้หมดเลยซึ่งผมอาจจะเผลอพูดไปตอนต้นคลิปแล้วซึ่งเดี๋ยวผมแจ้งเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตอนพูดอย่างนั้นแล้วกันนะครับซึ่งไปครับอันนี้เราอธิบายไปแล้วเนาะสำหรับตัวนี้ตัวต่อไปครับมังกรผลึกดำเข้าดูเส้นแบล็คครับเข้าสนามชาร์จ2 gauge ง่ายมากต่อไปนี่ใช้กันครับใช้กัน มังกรแห่งมังกรมารครับดีเซนแบ็กสเกลเข้าสนามครับนำการ์ดที่มีชื่อกาเอ็นครับหรือว่าดราก้อนไดในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือจะได้สับกองการ์ดครับแล้วก็เราจะได้รับพลังความเสียหายโดนอีก2หน่วยโดนยิง2เลือดนั่นเองฮะง่ายครับใบนี้ ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารเดสทรัคเตอร์วากัสครับ เราสามารถ call วากัสเนี่ยได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะแบบไอ้ตัวเนี้ยโดนได้แค่ turn ละครั้ง เมื่อการที่เข้าสนามครับเราจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge แต่ว่าถ้า flag เราเป็นดราก้อนสวายเราจะได้จั่วหนึ่งครับแต่ถ้าเป็นดราก้อนไดจะได้จั่วสองแทนนะก็คือชาร์จหนึ่งจั่วสองนะครับผมถ้าเป็นดราก้อนไดเนาะแต่ถ้าสวายก็ชาร์จจั่วก็โอเคนะครับผมใบนี้ถือว่าโอเคเป็นตัวเปิดได้ นี่เนี่ยแหละ ตัวเพิ่มเกรดชั้นยอดของดราก้อนสวายครับอย่างวงว่านแห่งมังกรมาร บูอาบราดิออนนะครับเมื่อการเข้าสนามจะโม่กองเรา 3 ใบครับจากนั้นเอา monster ครับกี่ใบก็ได้เข้า gauge นั่นเองส่วนที่เหลือลง drop ครับเก่งครับใบนี้ ต่อไปล่าแย่แห่งมังกรมารครับบูเซ่เมื่อการที่ถูกลง drop zone ครับเราจะได้ชาร์จ gauge จากนั้นถ้ามีโวต่างครับ3ใบหรือมากกว่าใน drop zone เราจะได้จั่วเพิ่ม1ใบด้วย ซึ่งเราสามารถใช้ความสามารถของตัวนี้ครับได้แค่ turn ละครั้งเนาะต่อไป วงวานแห่งมังกรมารโกไรโอครับผมแอคครับถ้า flag เราเป็นดราก้อนสวายทิ้งการ์ดได้จากมือครับเราจะได้ชาร์จ2 gauge ซึ่งใบนี้ก็ถ้าถามคนเล่นดราก้อนสวายรู้สึกว่าไม่ค่อยใส่กัน เพราะว่าเราจะมีการ์ดอื่นที่มันช่วยเพิ่มเกรดได้มากกว่าใบนี้แถมเราจะได้จั่วด้วยนั่นเองฮะต่อไปครับ Devil of Dragon ครับเราสามารถทิ้งการ์ดได้จากมือครับหาก flag เราเป็นดราก้อนสวายใน turn นี้ความเสี่ยงขั้นต่อไปครับจะลดทอนลง 3 หน่วย แต่ว่าถ้าเป็นดราก้อนไดเราจะได้ฮิวอีก 2 ด้วยนั่นเองครับซึ่งเก่งครับใบนี้แต่ก็เนื่องจากเมื่อกี้ติดปัญหานิดหน่อยครับวงวานแห่งมังกรมาปวารก้านะครับคือใบต่อไปของเรา มีความสามารถเด่นๆครับที่ใครๆก็รู้กันครับอย่าง Counter Act ครับเราสามารถทำลายอาซิดากาครับในชื่อการ์ดที่มีไซส์3หรือสูงกว่าบนสนามเราได้1ใบครับแล้วก็นำการ์ดนี้จากบนมือหรือว่าสนามลง drop zone ครับเพื่อที่เราจะได้จั่ว2ใบด้วยนั่นเอง ซึ่งเอามาเปิด flag ดรายนะครับหรือว่าเอามาสวมใส่ดาบคู่นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวทำลายที่สำคัญมากเลยครับสำหรับ deck สวายแล้วก็ไอเนาะมาต่อไปครับเมื่อวานแห่งมังกรมารฟิวเจอร์อีเตอร์ครับเมื่อการที่เข้าสนามเลือก monster จาก drop zone เราไม่เกิน1ใบที่มีไซส์3หรือสูงกว่าครับในคุณลักษณะ เราสามารถทำลาย monster ใบอื่นในสนามครับเพื่อที่จะชาร์จ1 gauge ที่ดูเลือดแล้วก็หยิบการ์ดนั้นขึ้นมือได้ครับเก่งฮะ ในนี้ ระหว่างการโจมตีครับใน turn ของคู่แข่งครับและเราสามารถทิ้งการ์ดได้จากบนมือ แล้วก็ถ้าใน drop เราเนี่ยมีโว3หรือมากกว่า เราจะยกเลิกการโจมตีครับแต่หากเรามีอาซิดากาอยู่ด้วยเราจะได้จั่ว1ใบด้วยนั่นเองครับสำหรับใบนี้ก็เห็นว่าใส่ๆกันอยู่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นใบยกเลิกที่ดีแถมได้จั่วด้วยเนาะต่อไป การ์ดขายฝันสุดยอดของดราก้อนสวายครับซึ่งคนเขา เพราะว่าไม่ต้องใส่มันจะดีกว่านะครับอย่างใบของตัววอร์มนะครับเราสามารถเคาน์เตอร์ครับทิ้งการ์ดได้จากมือครับเพื่อเลือกการ์ดบนสนามเขาที่กำลังต่อสู้อยู่ การ์ดนั้นจะได้รับ defense บวก 2,000 ครับ จากนั้นหากการ์ดครับหากการ์ดที่เราเลือกอ่ะคือตัวของเทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็นและเราไม่มีการ์ดในมือ ก็คือเราทิ้งมีเนี่ยในมือไปสุดท้ายแล้วเราทิ้งมันอ่ะ การ์ดนั้นเนี่ยจะได้รับ defense เพิ่มขึ้น 30,000 ซึ่งในภาคนั้นเนี่ยถือว่าไม่มีแทบจะไม่มีใครต่อกรกับใบนี้ได้เลยที่รู้สึกว่าอึดมาก แต่ว่ามันก็ต้องเงื่อนไขมันเยอะก็คือต้องมีมือแค่ใบเดียว ซึ่งกว่าจะไปถึงจุดนั้นก็คงจะยากอยู่นะฮะ ต่อไปก็เป็นตัวของวงวานแห่งมังกรมารครับเดทรักเตอร์บล็อกนี้รีของดีของใช้ของสวายเยอะมากก็คือไม่ใช่ยาเยอะเกือบทั้งหมดเลยดีกว่ามาอยู่ในบล็อกนี้อะเนาะตัวนี้ครับ Final r i s e r ตัวของ Destructor เนี่ยเมื่อการใช้ความสามารถได้ในระหว่าง turn เรานะครับเมื่อการนี้เข้าสนามหาก flag เราคือดราก้อนสวายเราสามารถจ่าย2เลือดเข้าจั่ว2ใบแค่นี้เลยง่ายมาก turn ละครั้ง และ monster บนสุดท้ายครับอย่างตัวของวงวานแห่งมังกรมารคือดราก้อน JR ครับ หากคู่แข่งเนี่ยโจมตีใส่พลังชีวิตเราครับและ flag เราคือดราก้อนสวายทิ้งจากมือครับเพื่อยกเลิก ซึ่งถ้ามันใช้ได้ก็อาจจะมีคนใช้แถมถ้าได้จั่วก็อาจจะใส่เยอะแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับ และ สุดยอดครับ เทพมังกรแห่งดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็นนะครับผมเป็นตัวที่ทำให้เมื่อก่อนเนี่ยใครเจอไอ deck ดราก้อนสวายแทบจะกรี๊ดนะครับด้วยเทคของตัวนี้ครับอย่าง อย่างเทคครับเมื่อเรา transform เป็นการนี้เนี่ยคู่แข่งเนี่ยจะไม่สามารถจั่วได้ครับใน turn ถัดไป ก็คือตอนเราลงนี้จะอยู่ใน turn เราเนาะแล้วก็ turn ถัดไปคือเข้า turn คู่แข่งเนี่ยคู่แข่งจะจั่วไม่ได้ก็คือ draw เนี่ย draw เข้า turn ก็ draw ไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ได้ออกจากความสามารถเนาะแต่ร่างนี้บอกว่าคู่แข่งเนี่ยจะไม่สามารถจั่วการ์ดได้เลย แต่ว่าถ้าเอามาเล่นใน meta นี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับเฮียกาเอ็นเพราะว่าเราก็อาจจะมีการ์ด search เยอะแล้วนะฮะเราส่วนใหญ่เราเล่น search เล่นเปิดกองกันครับซึ่งมันจะไม่นับเป็นการจั่วก็คือใช้ได้นั่นแหละครับตามปกติเลย แล้วก็เทคอีกหนึ่งอย่างที่ก็จะโหดเลยก็คือการทิ้ง monster size 3ครับหรือสูงกว่าในมือเรา2ใบ และจ่าย2 gauge ครับเพื่อ heal 5เลือดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามผมว่าใน meta นี่อาจจะจ่าย gauge แรงไปหน่อย แต่ว่าถ้านับว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวกาเอ็นเนี่ยเป็นตัวที่แรงมากครับด้วย defense ที่สูงถึง12,000ครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปอีกเนี่ยในสมัยที่มันอยู่ภาค Triple D หรือไม่ก็อะไรพวกนี้ที่มันเป็นภาคของตัวกาเอ็นเนาะ ข้อเสียใหญ่หลวงอีกหนึ่งอย่างของมันเลยก็คือมันต้องรอให้ถึงขึ้นดากอนไดก่อน ซึ่งเราก็ต้องเลือดเหลือศูนย์นะเนาะซึ่งก่อนจะโดนแกล้งแบเลยเราก็ตายก่อนได้ แต่ว่าตัวของสวายอีฟ ได้ไดอีฟจะมาแก้ถึงจุดนั้น ซึ่งเราไม่มีให้ท่านผู้ชมดูนะครับขออภัยด้วยผมสุ่มไม่ได้ผมเกลือเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับปัง นี่นะครับคือ flag ดากอนไดอีฟนะครับซึ่งความสามารถของใบนี้ค่อนข้างจะทำให้เรารอดครับจากเงื้อมือของคู่แข่งได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ใครหามาได้ก็หามาเลยครับจำเป็นต่อดากอนสวายในยุคนี้มากเลยนะครับ ต่อไปคือ flag ดากอนไดครับรู้กันอยู่แล้วครับเราจะไม่สามารถเลือกการนี้เป็น flag เริ่มต้นของการต่อสู้ได้ครับแล้วการนี้เนี่ยสามารถใส่ deck ได้ถ้า flag เริ่มต้นเราคือดากอนสวายครับเราสามารถใช้ monster ที่มีข้อมังกรหรือว่าดากอนได้ในคุณลักษณะทุกอย่างเลยแล้วก็หากพลังชีวิตเราเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์เราสามารถครับวางการนี้ครับทับดราก้อนสวายของเราได้ครับเพื่อนำการ์ดทุกใบในสนามของเราลง drop zone ครับแล้วเลือดเราจะกลายเป็น5หน่วยนั่นเองครับผมซึ่งเก่งครับผมเก่งมากเลยใบนี้ไปก็หมดไปกับดราก้อนสวายกันแล้วครับต่อไปจะเป็นสุดท้ายของเราแล้วนั่นเองนะจ๊ะก็คือต่อไปจะเป็นโฮลาโซเคนะครับซึ่งใบแรกก็เป็นตัวของเบเรียลเฮลวิสครับถ้าเรามีเลือดหนึ่งหน่วยคอมมอเตอร์มังกรปีศาจทุกใบในสนามเราจะติด penetrate แล้วก็คีจะกลายเป็นโห6นะครับแล้วใบนี้เนี่ยสามารถวางครับเคาน์เตอร์นะจ่ายหนึ่งเลือดครับเพื่อ call การนี้จากมือได้จ่าย cost ซึ่ง cost คือวางทับเบเรียลนั่นเองนะฮะเก่งครับใบนี้ต่อไป Envy นี่ก็เก่งเหมือนกันครับผมจ่าย2 gauge ครับ top deck เข้า soul เป็น cost เลยปกติเลยซึ่งเทคที่มันเด่นๆของมันก็คือเคาน์เตอร์ครับในเรื่องของคู่แข่งเนี่ยเรื่อง monster หรือว่า item บนสนามคู่แข่ง1ใบครับเราสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่ายจั่วดึงครับแล้วก็ใน turn นี้เราจะยกเลิกความสามารถของ monster นั้นและก็ rest การนั้นนั่นเองจากนั้นถ้าเราไม่เลือกหนึ่งหน่วยครับการนั้นเนี่ยที่เลือดจะ stand ไม่ได้จบ turn ด้วยซึ่งใบนี้หลักๆผมเห็นกันใส่3ถึง4ใบเลยถ้าเล่นสาย control ถ้าไม่ใช่ในกรณีของ FTK นะถ้า FTK นี่ใบนี้อาจจะความจำเป็นอาจจะหายไปเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับต่อไปเป็นตัวของมังกรปีศาจจอมตะกะกรัตโทนี่นะครับผมเทคที่หลักๆของมันที่เด่นสุดของมันก็คือเคาน์เตอร์ครับหากเรามีเลือด6หน่วยหรือต่ำกว่าเลือกการ์ดสนามคู่แข่ง1ใบครับเราสามารถนำการนี้บนสนาม drop zone ถ้าทำครับทำลายการ์ดที่เลือกหากทำลายครับเราจะตัด gauge คู่แข่ง1 gauge แล้วก็คู่แข่งที่มือตัวเอง1ใบด้วยนั่นเองครับแถมถ้าเรามีเลือด6หน่วยหรือต่ำกว่าไซส์การนี้จะลดลง3นะฮะต่อไป มังกรปีศาจครับชิมิอาครับเข้าสนามทิ้งมือครับเพื่อ search มังกรปีศาจเบเรียลครับหรือว่า item มังกรปีศาจไม่เกิน1ใบขึ้นมือแล้วก็สับกองครับนี่คือเทคหลักๆที่ไม่มีเทคมากกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือเทคที่เด่นๆของมันนะครับอีกหนึ่งอย่างครับมังกรปีศาจเดรโก้เคาน์เตอร์ฮะในระหว่าง turn ของคู่แข่งจ่าย1 gauge ครับ call การ์ดนี้จากมือแล้วก็ย้ายเป้ามาที่ตัวนี้ครับแล้วก็การ์ดที่ถ้าโดนทำลาย เราจะได้จั่ว1ใบครับถ้าเลือดเรามี1หน่วยหรือต่ำกว่าเนาะต่อไปครับมังกรปีศาจกริปุสจ่าย gauge ครับมังกรปีศาจทุกใบในสนามเราจะไม่โดน rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับแล้วก็ไม่โดนยกเลิกความสามารถแล้วก็มังกรที่เข้าสนามนำมังกรปีศาจเข้าไซส์3เขาจะ drop ตัวเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือนั่นเองซึ่งเก่งครับใบนี้เป็นใบที่ใส่กันแต่อาจจะใส่ประมาณ2-3ใบอาจจะไม่ใส่ถึง4ครับเพราะว่ามีตัวที่เก่งกว่าครับผมต่อไปว่าในมังกรมารวงนะครับผม ซึ่งใบนี้จะถามว่าใส่ไหมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่กันเท่าไหร่เพราะว่า deck นี้มันมีการ์ดที่เก่งมากหรือว่าอันนี้มันคนอยู่ดักก็สวายเฮ้ยเฮียแกอยู่ดักก็สวายนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าก็อยู่ในนี้ได้เหมือนกันวองครับ หากเรามี monster ที่มีข้อมังกรหรือว่า dragon ในเผ่านะครับที่มีไซส์3หรือสูงกว่าด้วยเราสามารถทิ้งการ์ดได้จากมือแล้วก็จ่าย1เลือดครับเพื่อเลือก monster ในสนามเรา1ใบครับเพื่อไอ้ใบนั่นแหละเพื่อให้ครั้งต่อไปการนั้นเนี่ยจะไม่โดนทำลายครับหรือว่ากลับขึ้นมือใน turn นี้นั่นเองนะครับผมต่อไป รูปุสนะครับผมมังกรปีศาจรูปุสเนี่ย call ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเมื่อการที่เข้าสนามก็ถ้าเรามีมังกรปีศาจใบอื่นอยู่เราจะได้ชาร์จ2 gauge จั่วหนึ่งแต่ถ้าเรามีเลือด6หน่วยต่ำกว่าจะเป็นจั่ว2แทนนั่นเองนะฮะไป ใบต่อไปครับเดียบลอสรีชาร์เจอร์ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบที่แรงเหมือนกันครับของ deck นี้นะฮะหากเรามีเลือด1หน่วยครับการนี้ไม่ต้องจ่าย cost นั่นเองแล้วก็ cast cost ของการนี้ก็คือจ่ายพลังชีพ2หน่วยเพื่อตัวเราจะได้ชาร์จ2 gauge แล้วก็จั่ว2ใบนั่นเองครับซึ่งเฮ้ยเราจะได้ชาร์จ2 gauge แต่ว่าถ้าเรามีเลือด6หน่วยหรือต่ำกว่าจะได้จั่ว2ใบด้วยนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นใบฟาร์มที่ดีเลยใครๆก็ใส่กันฮะต่อไปบราดี้ไพรเนี่ยจะติด deck ประมาณ1ใบนะครับเมื่อ monster เข้าสนามเราเราจะได้ชาร์จ1 gauge ครับจากนั้นถ้าเรามีเลือด1หน่วยเราจะได้ชาร์จ1 gauge และจั่วหนึ่งก็เป็นชาร์จ2จั่วนะครับซึ่งถ้าถามว่า deck นี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าใบพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องใส่เยอะมากเพราะว่ามันกองการ์ดเราอ่ะจะไหลเป็นน้ำเลยจากประสบการณ์ที่เคยแตะ deck มันมาซึ่งคนที่เล่นมังกรปีศาจเขาช่วย confirm ผมหน่อยละกันเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะมีฤทธิ์ค่อนข้างจะร้ายแรงมากๆเลยนะครับก็คือใช้ไปเรื่อยสมัครกองหมดเฉยเลยฮะต่อไปครับเดียบรอโซครับทำลายมังกรปีศาจบนสนามเป็น cost ครับเพื่อชาร์จ2จั่ว2แต่ถ้าเรามีเลือด6หน่วยหรือต่ำกว่าจะจั่วเพิ่มอีก1เป็นจั่ว3นั่นเองฮะต่อไปวงแหวนผูกพันธะแห่งการเรียกปีศาจครับทิ้งมือ1ใบเป็น cost ครับเปิด top deck 5ใบครับนำ monster หรือว่า item มังกรปีศาจเข้ารวมกันไม่เกิน2ใบขึ้นมือส่วนที่เหลือเข้า gauge เราสามารถใช้ครับวงแหวนผูกพันธะแห่งการเรียกปีศาจได้แค่ turn ละครั้งนะฮะไอ้นี่ก็ดีฮะท่วงทำนองจันทราของปีศาจนะครับเคาน์เตอร์ครับด้วยใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างอย่างแรกคือจั่ว1ครับแล้วก็ความเสียหายขั้นต่อไปกลายเป็น0นะไม่ใช่ลดลงนะกลายเป็น0ต่อไปฮะสามารถจ่ายพลังชีวิตกี่หน่วยก็ได้ครับหากทำใน turn นี้ damage ที่เราจะได้รับลดลงตามจำนวนเลือดที่จ่ายถ้าเราไปจ่ายไป10เลือดเนี่ยผู้แข่งก็ต้องตีเข้าเราประมาณ11 คีย์หน่อยถึงจะเข้า1หน่วยนะครับผมแรงครับใบนี้ ต่อไป Diablos Gate โอ้โห นี่แทบจะให้การ์ดจำเป็นเกือบทุกอย่างเลยไหมคือแทบจะให้เกือบทุกอย่างของมันแล้วก็คือแทบจะจับเป็น full deck ได้เลยเนาะใบต่อไปครับ Diablos Gate ครับนำ monster หรือว่า item มังกรปีศาจที่มีชื่อแตกต่างกันครับรวมกันไม่เกิน2ใบจะ drop zone เรากลับขึ้นมือนั่นเองนะฮะ ตูมต่อไป Diablos Conversion นะครับมี cast cost ครับจ่าย2บาทจ่ายพลังชีวิต2หน่วยเคาน์เตอร์ครับ call มังกรปีศาจไม่เกิน1ใบจะ drop เข้าด้วยจ่าย call cost นั่นเองซึ่งก็ถือว่าเก่งมากครับแต่ว่าตัวด้วย call power นี้บวกหมื่นด้วยนี่สุดยอดครับการที่ผมเอาไปตัดขาตัดแข้งคู่แข่งครับ Diablos Dispersion เอ้ย Dispersion หรือ Dispersion นะฮะ cast cost ครับทำลายมังกรปีศาจบนสนาม1ใบและจ่าย2 gauge ครับเคาน์เตอร์ให้ใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างครับอย่างแรกคือทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่งส่วนอย่างที่2คือตัด3 gauge ซึ่งบอกเลยว่าเทคตัด3 gauge เนี่ยทำ Lost World แตกมานักต่อนักแล้วนะครับสำหรับเทคนี้สำหรับคนที่รู้ๆกันนะฮะ ต่อไป Des a t r e อ่ะใบนี้อาจจะเห็นคนใส่อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างจะ fix ไปนิดหนึ่งครับแล้วก็เสียมือเยอะด้วยได้การได้ครับถ้าเรามีพลังชีวิต4หน่วยหรือว่าต่ำกว่าจริงๆน่าจะ จริงๆใบเนี้ยน่าจะบอกจริงๆเทคมัน ถูกแล้วใช่ไหมถ้าเรามีพลังชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่า พลังชีวิตเราจะกลายเป็น3ครับแล้วก็ทิ้งมือทั้งหมดแล้วก็จั่ว3ใช่มันใช่เทคนี้เหรอ ผมจำไม่ได้ครับใบนี้ใครได้ช่วย confirm ผมจำไม่ได้ว่าเทคที่แท้จริงของมันเนี่ยคืออะไรเพราะว่ามันมีอีกเทคหนึ่งเหมือนกันนะฮะซึ่งผมเคยเห็นมาแต่ผมไม่มั่นใจครับแต่ว่าใบนี้ก็ไม่ค่อยใส่กันเท่าไหร่ครับต่อไปครับเป็นตัวของ Negative Swy ครับจ่าย2 gauge เข้าเคาน์เตอร์หากเลือดเราจะกลายเป็น0ครับจะกลายเป็น1แทนเนาะทั้ง turn นี่เลยนะฮะก็คือไม่ว่าคู่แข่งจะตีมาเท่าไหร่ยิงเลือดเราเท่าไหร่ ทำยังไงกับเลือดเราก็ตามแม้กระทั่งยังกี้จ่ายเลือดเราถ้าเลือดเรากลายเป็น0เนี่ยมันจะกลายเป็น1ทันทีเลยนะครับผมต่อไปฮะยกเว้น โดนยิงแล้วห้ามชุบเนี่ยไอ้นี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตายแล้วห้ามเกิดเนี่ยไอ้นี่จะเป็นกรณีสำคัญเลยนะฮะต่อไป ล่มครับ Umbrel เราสามารถนำมังกรปีศาจเข้าจาก drop zone ไม่ใช่สามารถนำมังกรปีศาจเข้าจาก drop zone เรา2ใบเข้า soul การนี้ฮะและจ่าย2 gauge เมื่อพลังชีวิตเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดครับและหากเรามีพลังชีวิต1หน่วยครับการนี้ power บวก10,000บวก2 cri ด้วยนั่นเองครับและเทคที่ส่วนใหญ่คนใช้กันเนี่ยจะเป็นเทคนี้ครับก็คือเมื่อการที่โจมตีทิ้ง gauge แข่งครับ1 gauge เนาะจริงๆมันก็ใช้ทั้ง2เทคกันแหละแล้วก็อีกเทคหนึ่งครับหากเรามีพลังชีวิตหน่วยต่ำกว่าเขาเราจะได้จั่ว1แล้วก็ทิ้งมือคู่แข่งด้วยนะรวมในเทคเมื่อตีเลยและสุดท้ายครับเป็นตัวของเดดไอ้ไม่ใช่เอราคิเอตแอเวนส์นะครับผม อาร่าการได้ครับเมื่อเราทำการโจมตี2ครั้งขึ้นไปครับแค่ข้อจะสังเกตครับเลือกมังกรปีศาจหนึ่งใบในสนามเราครับยิงเลือดคู่แข่งตามจำนวน cri ของการนั้นครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็น666 critical นั่นเองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีแถมหนึ่งใบครับเป็นการที่อยู่ในกล่องด้วยอย่างตัวของราชาอัศนีบาทไร้พ่ายผู้พิชิตเบลบัสนะครับผมซึ่งข้อของมันก็คือนำกองทัพจากวัดสายฟ้าครับบนสนามเรา2ใบลง drop zone และจ่าย1 gauge ในระหว่าง turn เราครับการนี้จะไม่โดนทำลายนะครับแล้วก็การนี้ได้รับ1 critical ตามจำนวนชื่อ world ที่แตกต่างกันบนสนามของเรานั่นเองนะครับผมซึ่ง buff เป็น1เนาะถ้ามีตัวเฟย่าที่มันเป็น dungeon magic ก็จะเป็น3มีคาตานะอีกเป็น4มี item ฮีโร่จะเป็น5มีเส้นจะเป็น6 cri บวก6 cri เป็น8 cri แล้วตีปลาไม้ตายก็แข็งโป้งตัวสลบไปเลยนะครับใบนี้เหมาะกับสาย ATK เนาะแต่ว่าถ้าถามว่า กด 12 action เหรอผมก็ต้องไปคิดดูอีกทีนะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ก็จะดีเลยเพราะว่าเทหลักของมันจะเป็นเน้นการที่บวกคีย์เนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ เมื่อได้ดับ phase เราจะได้ double แต่ถ้าที่มีโวต่างกันใน drop zone 3ใบไอ้3โวหรือมากกว่าจะได้ pen แล้วก็ triple ด้วยนะครับผมซึ่งเก่งมากเลยฮะ ถ้าถามว่าสำหรับบล็อกนี้ คุ้มค่าที่จะซื้อมาหรือเปล่า ถ้านับว่าราคามันค่อนข้างจะสูงกว่าในอดีตที่มันตก BT บอกบอลละ120อะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าอาจจะอยู่ในโซนราคาแพง แต่ถ้าถามว่าในยุคนี้ แล้วคุณต้องการจะหาของเก่า ซึ่งปกติพวกมันเนี่ยจะอยู่แยกบล็อกกันค่อนข้างจะเยอะเลย คุณสามารถซื้อบล็อกนี้ได้ครับในราคา 250 บาท 4 กล่อง เพื่อที่จะได้ของทั้งหมดนั้นอย่างละ 4 ซึ่งก็ถ้ารวมราคากันแล้วก็1,000นั่นแหละครับ ซึ่งก็พิจารณาว่าอยากจะซื้อมันมาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าถามความคุ้มของผม สำหรับตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าอยากเล่นไทม์ดราก้อน อยากเล่นสวายด้วย แล้วก็อยากเล่น666คีด้วย ผมมองว่ามันน่าสนใจที่จะซื้อมานะครับ แต่ว่าก็ต้องดูงบของพวกเราด้วย ถ้าไม่สามารถซื้อเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็แนะนำว่าหาซื้อแยกตามร้านการ์ด official ทั่วไปได้เลยนะครับผมซึ่งก็มีให้เห็นกันอยู่เยอะเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถ้าถามว่าความคุ้มค่าของมันอยู่ที่เท่าไหร่เต็ม 10 คะแนน ผมย่อถ้าไม่นับเรื่องราคา ผมให้มันอยู่ที่ 8 เต็ม 10 เพราะว่ามันมีได้ขายยากอย่างไทม์ดราก้อนที่มันต้อง search สุ่มเอาเท่านั้นถึงจะได้มาเนาะแล้วก็รีของเก่าของสวายการ์ดฟาร์มต่างๆ ส่วนเหมือน666คีเนี่ยมันเป็นของเสริมของแถมที่ถ้าเราซื้อ4กล่องเนี่ยเราแทบจะเล่นมันได้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณเคเคด้วยฮะ